สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน ปี สองห้าหกสี่ ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำราคาทองครึ่งสลึงราคาทองหนึ่งสลึงราคาทองสองสลึงบวกค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ทองสุกราคาทองแม่ทองใบราคาทองโอราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะว่าวันนี้ราคาทองตามน้ำหนักของทองมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ
ราคาทองตามน้ำหนักของทอง ทองหนึ่งบาทวันนี้อยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ทองครึ่งสลึง สามพันห้าร้อยเก้าสิบสี่ บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น สี่พันเก้าสิบสี่ บาท ทองหนึ่งสลึง เจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบแปด บาท ทองสองสลึงหรือทองห้าสิบสตางค์ หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ค่ากำเหน็จเฉลี่ย ห้าร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาท ทองหนึ่งบาท สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รวมค่ากำเหน็จเฉลี่ยแล้วเป็น สองหมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ มีการประกาศราคามาจากสมาคมค้าทองคำเพียงครั้งเดียว ราคาเป็นลบไปที่ หนึ่งร้อย บาท ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม ขอบคุณค่ะ